oneD Original ความท้าทายครั้งใหม่ของการผลิตคอนเทนต์ไทย
ข้าจะทำในสิ่งที่คนคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้เจ้าค่ะ
ยกระดับงานสร้าง
สำหรับผมนะอันนี้คือระดับโลกนะ
กล้าเล่น กล้าเล่า
oneD กล้ามาก ๆ เลยครับ ท้าทายขีดจำกัดในข้อนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ
ผ่านนักแสดงตัวท็อปของเมืองไทย จนเกิดเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศ เปิดตัวเรตติ้งอันดับหนึ่งละครสองทุ่มช่องวัน
Top สิบ ค่ะ
คือเดินไปไหนทุกคนพูดถึงอ่ะ
ถูกพูดถึงมากกว่า หก ล้านครั้งบนโลกออนไลน์
เล่นใหญ่มาก
สร้าง engagement มากกว่า สามสิบ ล้านครั้งภายใน หนึ่ง เดือน ติดเทรนด์ X อันดับหนึ่งทุก อี พี กลายเป็นกระแส Talk of the Town และปลายปีนี้
You are nothing.
แม่เคยทำอะไรกับใครไว้ พูดออกมา
คนที่ฆ่าคนอื่นที่ไม่รู้สึกอะไรเลย มันต้องเป็นคนยังไงวะ
เออ นั่นดิ มันต้องเป็นคนแบบไหนวะ นี่ก็อยากรู้เหมือนกันเว้ย
หยุด
อำนาจหากอยู่ในมือผู้ใด คนดีก็อาจเปลี่ยนเป็นคนชั่วได้
oneD Original New Era of Thai Content ศักราชใหม่ของคอนเทนต์ไทย และเตรียมพบกับปรากฏการณ์ครั้งใหม่